อันนี้คือลุกไม่ขึ้นหรือว่าอะไรครับ
อันนี้คือลุกไม่ขึ้นหรือว่าอะไรครับ
โตโยต้าพาเที่ยว
สวัสดีครับผมโอครับ
สวัสดีครับผมเปาครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โตโยต้าสุรินทร์สาขาท่าตูมนะครับผม
วันนี้เราจะพากันไปที่หมู่บ้านช้าง นะครับที่บ้านตากลางอยู่ในอำเภอท่าตูมของเรานะครับตรงนี้คือว่า
ครับผม
อยากจะพาทุกๆท่านนะครับไปรู้จักผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเคยได้มาที่นี่แล้วนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมาเนี่ยคือเราอยากให้ให้มา มาเที่ยวมาชมที่นี่นะครับว่ามีนอกจากมีการแสดงของช้างแล้วนะครับเรายังมี
ครับ
ในส่วนของการซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าของที่ระลึกที่เกี่ยวกับช้างนะครับว่าจะเป็นในส่วนของแหวนกำไลหรือว่ารูปปั้นต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพากันไปชมกันนะครับวันนี้
ครับผม ได้ ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกันด้วยนะครับรถที่ฮอตที่สุดนั่นก็คือ Fortuner Legender นะครับผมหล่อๆเหมาะกับเรามากเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาถึงแล้วนะครับสำหรับร้านศิริพรแอนด์สมศรีนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสินค้าด้านในกัน
ใช่ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเรามา อาสอบถามชื่อพี่แม่ค้าคนสวยก่อนลูกค้าของเราเองครับอ่าพี่ชื่อพี่อะไรครับผม
พี่น้อยค่ะ
อ่าพี่น้อยครับอีกท่านหนึ่งครับ
น้อยครับ
พี่พรค่ะ
พี่พรนะครับผม
พี่พร นะครับผมอ่าวันนี้ร้านของเราคือเปิดขายทุกวัน
ทุกวัน
ใช่ไหมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อย
ก็ช่วงนี้ก็เงียบค่ะเงียบ
ช่วงโควิด เงียบหน่อยเนาะ
จ้ะ
ครับผมไม่เป็นไรผมคิด
เงียบ มากเลย
ผมเชื่อว่าอีกไม่นานมันจะดีขึ้นแต่ร้านเราก็ยังเปิดเปิดขายทุกวันแล้วในในแบบมีช่องทางในการซื้ออย่างเช่นในเพจหรือว่ามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองไหมครับ
ค่ะก็มีเพจค่ะมีเพจเฟซบุ๊ก
ก็ มีเพจเนาะ
ค่ะร้านสิริพรโอท็อปค่ะ
ครับผม อ๋อครับผมเห็นมีของเยอะแยะเลยไม่ทราบว่าคือขายอะไรบ้างครับนอกจากแหวนกำไลอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี ตะขอช้างใช่ไหมนี่ให้ทุกคนสามารถซื้อไปเก็บไว้ในรถได้นะครับเขาบอกว่าตะขอก็ความหมายคืออาจจะไปเกี่ยวเงินเกี่ยวทองได้เนาะ
เกี่ยวเงินเกี่ยว
โอ้
แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยไหมครับผม
ทอง ควบคุม ควบคุมสิ่งต่างๆให้เป็นไปในทางที่ดี
ใช่ครับผมทีนี้ในส่วนของแหวนเนาะคือผมเองอ่ะเป็นคนค้าขายเหมือนกันผมขายรถผมก็ชอบใส่เนี่ยครับกำไลแหวนก็เลยอยากจะรู้ว่า อ่าที่ผมรู้มาเนาะอย่างเช่นเขาว่าถ้าใส่แหวนนิ้วชี้นะครับใส่นิ้วชี้เนี่ยเขาจะบ่งบอกถึงความมีอำนาจ
อำนาจ
อ่าอำนาจบารมี
อำนาจวาสนาอำนาจบารมี
อ่าครับผมแต่ว่าต้องใส่นิ้วนิ้วฝั่งฝั่งซ้ายด้วยเขาว่าอย่างนั้นก็คือจะมีอำนาจแล้วก็มีเงินด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะคือเราได้หาข้อมูลมาใช่ไหมฮะส่วนส่วนตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าเสริมเส้นวาสนา นะครับก็อาจจะมีวาสนาใช่ไหมแล้วหรือว่ายังไงบ้างพี่
ก็ อ่าความเชื่อส่วนบุคคลอะเนาะบางคนเขาก็ว่านิ้วกลางก็เก็บเงินเก็บทอง
ครับ
เออเก็บ
เงินทองไม่รั่ว
อ่าเก็บเงินเก็บทอง
ใช่อ่า
ไหล
ครับผม
ค่ะ
แสดงว่าเราใส่ถูก ครับผม <laughs> แล้ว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 
<laughs> ทองไม่ไหลไปไหนเลย
นิ้วก้อยครับนิ้วก้อย
นิ้วก้อยคืออ่าถ้าตามคนแก่โบราณเลยก็คือกันกันสิ่งไม่ดีเข้าตัว
อ๋อ
กันของคุณไสย
ครับ
อ๋อ
ค่ะลมเพลลมพัด
อ๋อ
จ้ะ
อืม
ครับผมก็เกี่ยวก้อยลูกค้าก็หาเราด้วย
เกี่ยวกับลูกค้าเข้าหาเรา
ใช่ไหมฮะ แล้วกำไรกำไรเขาว่ากำไรให้ใส่ข้างที่ถนัด โดยเฉพาะข้างข้างอ่าข้างขวา
อืม
เนาะเวลาเราถนัดข้างขวาก็จะได้เหมือนเราค้าขายเราก็จะได้กำไรเข้ามา ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
มีแนะนำเพิ่มเติมไหม
ก็ส่วนใหญ่คือขึ้นชื่อว่ากำไรอะไรมันก็ดีหมดอะเนาะแต่ว่าอย่างอย่างของร้านเราอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาจากช้างจากจากของสัตว์ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะของทุกอย่างมันก็เป็นเขาจะเรียกว่าของคุณสิทธิ์เนาะของที่แบบมีดีในตัวมีพุทธคุณในตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 อืม
ครับ
เป็นของสัตว์ใหญ่เหมือนพึ่งบารมีสัตว์ใหญ่อะค่ะ
ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ทีเนี้ยผมเหมือนได้ยินมาว่าเขาบอกว่าอย่างเช่นถ้าเราซื้ออ่ากำไร ไม่ว่าจะเป็นงาหรือว่าหางกระดูกอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับช้างเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องปลูกเสกก็ได้
ใช่ค่ะเขาเป็นของ
เหมือนเป็น
ทนสิทธิ์อยู่แล้วอะค่ะ
อ่าเป็นเหมือนเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนาะสัตว์ใหญ่ด้วย
ของดีในตัว จ้ะ ของดีในตัว
อ๋อแล้วเราเลือกไม่ผิด
ค่ะ จ้ะ
ครับ
อ่านะครับผมก็วันนี้ถือว่าได้ความรู้นะครับมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเครื่องประดับ
ครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พี่น้อยแล้วก็พี่พรด้วยนะครับผมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าเครื่องแบบต่างๆว่ามีคิดว่าใส่นิ้วไหนมีประโยชน์ยังไงหรือว่าดียังไงนะครับผมขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับผม
พี่น้อยและก็พี่พรมากๆนะครับผม ครับผม ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายนะครับ อ่าเป็นวงเวียนครูบาประกรรม
ครับผม
นะครับจะเป็นสถานที่หนึ่งที่ ชาวบ้านช้างของเราเนี่ยคือจะมาขอพร
ครับ
บนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะเป็นบนในเรื่องของอยากมีลูกมีการงานที่ดีเงินทองไหลมาเทมาต้องมาที่นี่ครับศักดิ์สิทธิ์มากๆผมอยากให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชากันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปข้างในนะครับไป
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้ด้านในกันนะครับ ไป ตามเลยครับ เขาว่ากันว่านะครับถ้าไหว้เนี่ยคือต้องไหว้ในใจนะ
ครับ
ครับผมไหว้ในใจขอพรได้เลยครับว่าอยากได้ยังไงบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ขอให้ผมขายรถได้เยอะๆนะครับ
ผมไว้ในใจไว้ในใจ
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้น้องเปาไหว้ก่อนครับน่าจะขอเยอะ อันนี้คือลุกไม่ขึ้นหรือว่าอะไรครับ
อันนี้คือลุกไม่ขึ้นหรือว่าอะไรครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับเพื่อนร่วมเดินทางของเรานะครับก็จะเป็นเจ้า Legender นะครับผมรุ่นนี้นะครับนั่งสบายมากเลยนะครับผมในการเดินทางไม่เมื่อยไม่ล้าเลยนะครับวันนี้ก็สำหรับ
หล่อมาก ครับผม
อี พี นี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
แล้วพบกันใหม่
คอยติดตามชมว่า อี พี หน้านะครับผมเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมไปกินที่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลยสำหรับ
หรือไปกินที่ไหนนะครับผม
อี พี นี้นะครับผมก็ต้อง กล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นเจ้า
<laughs>